รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือกาลเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์กศนออนไลน์
เดี๋ยวนี้อะไรๆก็ออนไลน์ไปหมดแล้ว เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์หรือประชุม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหนึ่งในตัวช่วยสุดฮิตในชั่วโมงนี้ นั่นก็คือ Zoom Meeting นั่นเองครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการกศนออนไลน์ ผมครูกุ้งธนิตสุขสุธรรมวงศ์วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ที่เป็นที่นิยมและมีส่งผลอย่างยิ่งต่อการศึกษาณปัจจุบันนี้ พูดถึงการเรียนออนไลน์นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะได้ยินค่อนข้างบ่อยเกี่ยวกับวิธีการเรียนออนไลน์เนาะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยอาจจะเคยเรียนออนไลน์มาแล้วก็ได้ จริงไหมอ่าใครเคยเรียนบ้างครับผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยเรียนเนาะอ่าทีนี้นะฮะการเรียนออนไลน์ณปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีเรียกว่ามีความแพร่หลายค่อนข้างมาก และผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยนะว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องเคยได้ยินเกี่ยวกับโปรแกรมในการช่วยเหลือในการเรียนออนไลน์แน่นอน นั่นก็คือโปรแกรม Zoom นั่นเองครับอืมโปรแกรม Zoom คืออะไร ในที่นี้ผมคิดว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยใช้มาแล้ว หรือถ้ายังไม่เคยใช้เนี่ยมาดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้พร้อมกันเลยนะโอเค โปรแกรม Zoom เนี่ยนะครับมันคือโปรแกรมที่ใช้ในการช่วยในการที่ติดต่อทางไกล ติดต่อทางไกลยังไงครับก็สมมุตินะครับ คุณอาจจะ อออยู่บ้านนะแล้วเพื่อนของคุณอยู่ก็อยู่บ้านเหมือนกันนะแล้วต้องการจะประชุมกัน ทีนี้เนี่ยอาจจะใช้โปรแกรม Zoom ในการช่วยในการประชุมอย่างเงี้ยเห็นไหมเออมันแลมีประโยชน์นะถูกปะอ่ามีประโยชน์เพราะอะไรฮะเพราะว่าคุณไม่ต้องเสียเวลาเดินทางเลย คุณแค่เปิดใช้แอปพลิเคชัน Zoom ทีเดียวปึ้งจบเลยทุกอย่างนะครับ ส่วนประโยชน์ของการใช้โปรแกรม Zoom เนี่ยคืออะไรทีนี้โปรแกรม Zoom เนี่ยประโยชน์ง่ายๆเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือ คุณสามารถติดต่อกับคนทางไกลได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องลุกขึ้นไปหรือออกไปทำงานเนาะอ่าโอเค คร่าวๆของโปรแกรม Zoom เนี่ยประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าโปรแกรม Zoom เนี่ยมันส่งผลอะไรนะครับ และมันช่วยอย่างไรในการเรียนออนไลน์ของนักเรียนไทยในปัจจุบันอ่าเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าการเรียนการสอนออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะผมเชื่อว่าการเรียนการสอนออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยเราได้ยินกันค่อนข้างเยอะแล้วนะแต่ก่อนที่ผมจะพูดเรื่องนั้นนะคือผมกำลังจะบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยนะฮะมันเข้ามีบทบาทในชีวิตของเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ หรือเรื่องของเทรนด์การศึกษาเนี่ยมันเข้ามีบทบาทมากเลยนะคุณผู้ชม ไม่เชื่อใช่ไหมตามผมมาเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดู ลองดูเลยนะ คุณผู้ชมจำได้ไหมครับอ่ะสมัยก่อนเนี่ยก่อนเวลาอาจารย์จะมาสอนทีทำยังไงครับโอ้พกหนังสืออันใหญ่เบ้อเร่อเลยนะหนังสือใหญ่เบ้อเร่อเลย ยืนหน้ากระดานครับ ใช้ชอล์กเขียนอ่านึกออกใช่ไหมหลังจากนั้นปุ๊บพอเขียนเสร็จต้องทำไมครับ ต้องลบถูกไหมทีนี้หลังจากที่นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันเริ่มเข้ามาเปลี่ยนเราไปเรื่อยๆแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ มีไวท์บอร์ดขึ้นมาอ่านึกออกไหมคุณผู้ชมนึกไวท์บอร์ดออกใช่ไหมครับ จริงๆไวท์บอร์ดปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังใช้อยู่นะ แต่ว่าผมกำลังบอกว่าเมื่อมันก็มีสิ่งต่างๆ ใหม่ๆ เข้ามาด้วยนะครับไอ้ตัวไวท์บอร์ดเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ได้ดีมากยิ่งขึ้นทำไมครับหนึ่งเลย ไม่ต้องเสียเวลาเคาะแปรงลบกระดาน ถูกไหมอ่าไม่ต้องเสียเวลาเคาะแปรงลบกระดาน ก็เรียกว่าคุณสามารถเขียนเลยแล้วก็ลบได้เลยนะครับผมไม่มีมลภาวะด้วยถูกไหมก็เรียกว่าประหยัดเวลามากขึ้นอืมแต่ในที่นี้ครับคุณผู้ชม สิ่งที่ตามมาเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นสิ่งที่เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ มันแทบจะเรียกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคุณผู้ชม คืออะไรรู้ไหมครับ เมื่อวันที่สื่อการเรียนการสอนไม่ได้อยู่ในมือของครูอีกต่อไป หมายความว่าไม่ได้อยู่ในมือของครูเนี่ยหมายความว่าครูไม่ต้องไม่ต้องจับชอล์กแล้วนะ หรือไม่ต้องจับปากกาแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นทำไมครับ จับนี่จับรีโมทแทน โอ้โห ตอนนี้นะคุณผู้ชม มันง่ายมากเลยนะ คุณผู้ชมคิดดูนะครับ สื่อต่างๆเนี่ยที่เราเตรียมมาเนี่ยอยู่ในแฟลชไดรฟ์อันเดียว อันเล็กๆเลยนะ เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ปุ๊บ ฉายโปรเจคเตอร์ตุ้ม โอ้โห เห็นหมด ฉายเห็นหมดเลยเห็นไหม ครูก็แค่นั่งกดคอมนะ นักเรียนทำไมครับ นักเรียนสามารถทำไม นักเรียนนี่เรียกว่าอาจจะไม่ต้องพกสมุดเล่มหนาๆแล้ว พกแท็บเล็ต พก iPad อะไรก็แล้วแต่ เรียนได้เลยนะครับ เห็นไหม ไม่เปลืองทรัพยากรด้วย ไม่ต้องใช้สมุดใช้กระดาษอะไรด้วย เห็นไหมครับคุณผู้ชม สิ่งต่างๆเหล่านี้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบการเรียนของเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือครับ สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อเลยนะ คือ เราในฐานะเป็นผู้สอนเนี่ย เราต้องเรียนรู้ เราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ เราต้องเรียนรู้นะครับผมว่า เฮ้ย มันมีสิ่งใหม่ๆเนี่ย มันกำลังเข้ามาณปัจจุบันนี้นะ อ่า โอเค พอมาถึงตอนนี้ครับ คือการเรียนการสอนออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ย เป็นยังไงฮะ จริงๆแล้วการเรียนออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับ เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้มากพอสมควรแล้วนะ เคยได้ยินมาแล้วแหละ อ๋อ เรียนออนไลน์ประมาณนี้นะ แต่อาจจะยังไม่เป็นที่เรียกว่า เรียกไงอะ ไม่เป็นที่จริงจังละกัน ผมขอใช้คำว่าจริงจังละกัน มากจนเกินไปนะ อ่า แต่หลังจากนั้นครับคุณผู้ชม หลังจากที่นะครับ มันเกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชม พอมันแพร่ระบาดไปปุ๊บเนี่ย มันเรียกว่าแทบที่จะเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยคุณผู้ชม เปลี่ยนยังไงครับ อย่างแรกเลยนะ อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยปิดตัวหมด ถูกไหม และทุกคนจะต้องกักตัวอยู่ในบ้าน พอต้องเกิดการกักตัวปุ๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่กระทบอย่างรุนแรงเลยคือสถานศึกษาครับ หรือการเรียนการสอนรูปแบบการเรียนการศึกษาเนี่ยมันกระทบรุนแรงนะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าในการเรียนเนี่ยเราจะต้องไปนั่งรวมเป็นคนหมู่มากถูกไหม คนต้องเข้ามารวมกันเยอะๆถูกว่า อ่า พอเข้ามารวมกันเยอะๆปุ๊บเนี่ย มันอาจจะเกิดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดได้นะ ทีนี้พอมันเกิดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยต้องปิดการเรียนการสอนนะครับ พอมีการปิดการเรียนการสอนปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ตามมาเลยคือ การเรียนออนไลน์เนี่ยมีบทบาทอย่างยิ่งในการช่วยวิกฤตนี้ หมายความว่าไงครับ ก็ในเมื่อคุณไม่สามารถออกจากบ้านได้ ในเมื่อคุณไม่สามารถไปโรงเรียนได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณเรียนออนไลน์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยคุณได้ดีมากเลยนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ หรือไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของที่เขาถูกบอกในเรื่องของ social distancing เห็นไหม social distancing คืออะไร ก็คือการที่ต้องรักษาระยะห่างนะครับผมเนาะ หรือ ปัจจุบันเนี่ยก็มีเรื่องที่เกี่ยวกับ New Normal เข้ามานะครับปรับโฉมหน้าของห้องเรียนขึ้นมาใหม่เนี่ยให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะทีนี้เนี่ยเราจะมาเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมว่าไอ้ตัว New Normal ต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม ทีนี้ครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยเมื่อได้รับฟังเนื้อหามากพอสมควรละ รับฟังเนื้อหานะครับผมที่ผมได้เกริ่นนำเมื่อสักครู่นี้นะว่าเออนะเทคโนโลยีเนี่ยมันมีส่วนส่วนในการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งในระบบการศึกษา ปัจจุบันนี้เนี่ยเทรนด์การเรียนออนไลน์ก็กำลังมีบทบาท เห็นไหมคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับผมว่ามันไม่ใช่แค่การเรียนออนไลน์เนี่ยมันเพิ่งจะมาเปลี่ยนการศึกษานะจริงๆการศึกษาเนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนมาหลายครั้งแล้วเนาะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราหน้าที่ของครูผู้สอนเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียกว่าปรับตัวแล้วกันขอใช้คำนี้ปรับตัวไปตามการศึกษาทีนี้ครับผมเชื่อว่าหลายท่านมีคำถามครับ คำถามคืออะไร คำถามก็คือเอ๊ะ ในเมื่อตอนนี้มันมีโควิดถูกไหม เอ้ยมันมีโควิดแล้วเชื่ออย่างเหลือเกินว่าวันวันหนึ่งเนี่ยสถานการณ์มันจะคลี่คลายลงมาได้ เมื่อสถานสถานการณ์มันคลี่คลายลงไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถกลับมาเรียนในห้องได้แล้วสิถูกไหม แล้วจะเรียนออนไลน์ไปทำไมใช่ป่ะอ่าคำถามเหล่านี้ก็ผุดขึ้นมาครับ แต่สิ่งที่มันตามมาเลยก็คือคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม สิ่งที่มันตามมาเลยก็คือ หลังจากที่มันมีการเรียนออนไลน์เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ตามมาเลยก็คือผู้คนรู้สึกว่าเอ้ย จริงๆการเรียนออนไลน์มันก็ไม่ได้แย่นี่นะถูกไหมมันเหมือนกับเป็นการ ปรับเปลี่ยนรูปแบบเดิมๆอะ รูปแบบเดิมๆที่ปกติเวลาเราเรียนเนี่ยนะครับเราจะต้องเรียนในห้องเรียนถูกไหม แต่มันกลายเป็นว่าพอทุกคนเรียนที่บ้าน ผู้คนกลับรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เรียนรู้เรื่องนี่นะใช่ไหมแล้วมันมีบางอย่างเนี่ยที่มันแทนที่กันได้ด้วยมีบางอย่างที่การเรียนในห้องเนี่ยทำไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าวิกฤตโควิดเนี่ยมันจะหายไปนะ แต่ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยว่าอย่างไรก็แล้วแต่การเรียนแบบออนไลน์มันจะยังคงอยู่ถามว่าทำไมครับการเรียนออนไลน์ถึงยังคงอยู่ก็เพราะว่าเมื่อวันที่ผู้คนถูกบังคับให้เรียนออนไลน์ ผ่านทางสื่อของเขาที่ใช้งานเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆแล้ว เรียนออนไลน์มันก็ไม่ได้แย่ จริงๆแล้วเรียนออนไลน์ผมผมก็เข้าใจได้เหมือนกัน และจริงๆแล้วโปรแกรมการเรียนออนไลน์เนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ยากเลยนะครับเห็นไหมครับผมว่าเชื่อเถอะครับ มันหายไปนะ ยังไงการเรียนยังคงอยู่ รูปแบบการใช้ชีวิตของคนเรามันจะเปลี่ยนครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาเลยคืออะไร เราในฐานะเป็นครูเป็นอาจารย์ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หาสิ่งใหม่ๆ และใช้สิ่งใหม่ๆ ใช้สื่อต่างๆ คุณผู้ชมเชื่อเชื่อไหมครับ เมื่อคุณผู้ชมเนี่ยลองใช้โปรแกรมการเรียนออนไลน์เนี่ย คุณผู้ชมจะรู้เลยนะครับผมว่าเฮ้ยบางอย่างเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ดีมากๆอืมโอเคมาถึงการใช้เรื่องของโปรแกรม Zoom นะครับ ผมเชื่อว่าที่ผมเกริ่นในช่วงต้นรายการแล้ว เราจะพูดถึงโปรแกรม Zoom อ่าทีนี้เนี่ยโปรแกรม Zoom เนี่ยผมขออนุญาตพูดทวนอีกครั้งหนึ่งคร่าวๆนะมันคือโปรแกรมอะไร อย่างแรกครับก็คือมันเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการประชุมใช้ในการประชุมได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ในการที่เป็นหนึ่งในสื่อการเรียนการสอนก็ได้เหมือนกันนะเอาเป็นว่ามันคือหนึ่งในฟังก์ชันในการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ละกัน ทีนี้ ก่อนที่เราเราจะไปลงลึกในรายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรม Zoom เนี่ยอยากให้ทุกท่านเนี่ยทำความเข้าใจก่อนนิดนึงว่าโปรแกรม Zoom เนี่ยถ้าเราใช้ในการเรียนออนไลน์ใช่ไหม เราใช้ในการเรียนออนไลน์เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินเนี่ยทุกท่านอยากทราบครับ แล้วเรียนออนไลน์เนี่ยข้อดีข้อเสียเป็นยังไงอ่าอยากทราบเลยใช่ไหมผมจะพูดให้ฟังเลยแล้วกัน เอาข้อดีก่อนเรามาคุยกันเรื่องดีๆก่อนนะอย่างแรกครับ คุณสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ จริงไหม จริงครับคุณจะเรียนที่ไหนก็ได้คุณจะเรียนที่บ้านก็ได้นะคุณจะ เรียนบนเขาก็ได้ถูกไหมคุณจะขึ้นขอแค่มีสัญญาณก็ถึงก็เป็นพอนะครับผมนะคุณเรียนที่บ้านทำที่ไหนก็ได้อยู่ได้ทุกที่ถูกไหมครับคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปที่โรงเรียนอย่างเดียวนะ คุณอยู่ที่ไหนก็ได้นั่งอยู่บ้าน แน่นอนนะครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับไม่ลำบากการเดินทางถูกไหมต่อไปครับหัวข้อต่อไปเลยคืออะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมสามารถบันทึกการเรียนการสอนได้และดูย้อนหลังได้ ทำไมครับ คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชมจะต้องเรียนแบบสดนะ แบบจะต้องเห็นอาจารย์นั่งอยู่ตรงนั้นแบบเรียลไทม์แบบสดนะไม่จำเป็นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ การเรียนแบบดูบางครั้งเนี่ยนะครับเราสามารถเรียน โดยที่อาจารย์เนี่ยเขาอาจจะพูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้ ซึ่งมันยังบันทึกไว้ในวิดีโออยู่ จุดนี้นะครับมันเป็นจุดที่เรียกว่า เป็นข้อดีจริงๆนะที่การเรียนในห้องเรียนไม่สามารถทำได้นะครับคุณไม่สามารถบอกอาจารย์อาจารย์ครับพูดเหมือนพูดเหมือนอาทิตย์ที่แล้วอีกครั้งได้ไหมครับนะอาจารย์ก็อาจจะพูดอะไรนะอาจจะลืมแล้วก็ได้นะถูกไหม <laughs> อาจจะลืมแล้วอาทิตย์ที่แล้วผมพูดอะไรนะครับ อาจจะลืมก็ได้เนาะ ทีนี้มันสามารถบันทึกได้เนาะเพราะฉะนั้นหมายความว่าเมื่อเราดูปุ๊บเนี่ยสมมติเราไม่เข้าใจนะครับหรือว่าวันวันนั้นเนี่ยเราไม่มีเวลามากพอเราก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้อ่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งในข้อดีนะ ต่อไปนะครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งคือ เรียกว่าสัมพันธ์กับปัจจุบันก็คือ ปลอดภัยจากเชื้อโรคครับ อืมเพราะทำไมครับเราอยู่บ้านเฉยๆใช่ไหมเราอยู่บ้านเฉยๆเราไม่ได้ไปไหนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปพบปะผู้คนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่าป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคแล้วกันอ่าดีไหมฮะอันนี้คือข้อดีเนาะ ต่อไปครับ ผมเชื่อว่ามันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียอ่ะข้อเสียอย่างแรกครับไม่สามารถเจอกันแบบบุคคลสู่บุคคลได้ ก็คือหมายความว่าอะไรครับ คือคุณสามารถเห็นหน้าเพื่อนคุณหรือครูอาจารย์ได้นะแต่คุณไม่สามารถเจอกันแบบ เจอกันแบบบุคคลสู่บุคคลนะครับหรือเรียกว่ามาอยู่รวมกันในห้องเดียวกันได้อ่าจะต้องเจอกันผ่านสื่อออนไลน์เท่านั้นอ่าอันนี้คือข้อเสียของมันนะ ส่วนสิ่งที่ลิงก์มาเลยก็คือไม่สามารถมีปฏิสัมพันธ์ทางกายภาพได้ก็คือหมายความว่าคุณเจอเพื่อนคุณคุณจะแบบเอ้ยตบไหล่กันอ่าตบไหล่กันอ่าแกล้งเพื่อนซะหน่อย อ่าอะไรอย่างนี้นะครับผมคุณไม่สามารถทำได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์ทางกายภาพกันได้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำผ่านกล้องเท่านั้นนะครับต่อไปครับไม่สามารถทราบได้ว่าผู้เรียนเนี่ยเข้าใจเนื้อหาหรือไม่ ทำไมครับ ผมเชื่อว่าอาจารย์หลายท่านเวลาสอนหนังสือในคลาสเรียนเนี่ยจริงๆเวลาสอนในคลาสนะ เราจะเห็นเลยนะว่าเอ้ยหนึ่งสองสามสี่คนนี้เรียนไม่รู้เรื่องเพราะอะไรครับนักเรียนมี reaction ทำหน้างงๆเกาหัวแสดงว่ารู้แล้วว่าเฮ้ยคนเนี้ยเขาน่าจะไม่เข้าใจเราไปหาเขาได้เลยถูกปะอ่าแต่ในกรณีนี้เนี่ย คือเราไม่สามารถรู้ได้จริงๆว่าคนที่นั่งอยู่หน้าจอคอมเนี่ยเขาเข้าใจเราจริงๆหรือเปล่า อืมเขาอาจจะไม่เข้าใจเราก็ได้ <laughs> ถูกไหมเพราะมันอยู่หน้าคอมเราไม่สามารถที่จะเข้าไปหาเขาได้จริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในข้อเสียเนาะ โอเค ข้อเสียต่อไปครับคือยากยากต่อการใช้งานในเบื้องต้น อ่า ยากยังไงครับก็เบื้องต้นถ้าคนใช้ไม่เป็นเนี่ยก็อาจจะแบบเอ้ยปุ่มนี้มันปุ่มอะไรนะโอ้โหกดไม่ได้ไม่รู้จะทำอะไรทำไม่ถูกครับพูดง่ายๆนะประมาณนี้นะครับข้อดีข้อเสียเนี่ยก็มันสามารถหักล้างกันได้เนาะเพราะว่าข้อดีบางอย่างเนี่ย มันก็เป็นข้อดีที่การเรียนในห้องเรียนไม่สามารถมีได้ ส่วนการเรียนในห้องเรียนก็มีหลายอย่างที่มัน มีได้ โดยที่การเรียนออนไลน์ไม่สามารถมีได้เช่นกันนะครับผม ทีนี้ อุปกรณ์ที่ควรจะมีอย่างแรกเลยนะโน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปนะครับผมหรือคุณจะเป็น iPad หรือจะเป็นพวกแท็บเล็ต มีได้เลยนะครับผมคืออุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันสำคัญจริงๆในการใช้งานเนาะคือจริงผมอยากจะบอกว่ามันสำคัญนะอุปกรณ์พวกนี้เนาะเออนะครับเพราะว่าไอ้ตัวแล็ปท็อปหรือแท็บเล็ตเนี่ยหรือโน้ตบุ๊กอะไรก็แล้วแต่มันจะช่วยให้เราใช้งานได้มันจะมีฟังก์ชันบางอย่างหรือคุณสมบัติบางอย่างเนี่ยที่โทรศัพท์เนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะแต่ถามครับเดี๋ยวถ้าไม่มีจริงๆล่ะทำยังไง ใช้โทรศัพท์แทนได้ไหม ผมก็จะตอบว่ามันใช้ได้แต่ไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วกันนะแต่ว่าถ้าหากคุณจะต้องใช้โทรศัพท์เนี่ยอย่างแรกเลยที่คุณควรจะมีคืออย่างน้อยๆคุณควรจะมี คอมพิวเตอร์ส่วนกลางหรือยืมเพื่อนทำงานก็ได้นะครับผมเนาะเพราะว่าในการที่คุณมีคอมพิวเตอร์ส่วนกลางหรือคุณยืมเพื่อนทำงานปุ๊บเนี่ยคุณสามารถทำสไลด์หรือสื่อการสอนได้หรือเมื่อคุณทำสื่อการสอนเหล่านั้นปุ๊บเนี่ยคุณสามารถส่งมันส่งไฟล์นั้นนะเข้าไปยังโทรศัพท์มือถือของคุณได้ และเวลาคุณสอนออนไลน์คุณก็สามารถสอนผ่านโทรศัพท์มือถือได้เช่นกัน แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับมันจะมี เขาเรียกว่ามีฟังก์ชันบางอย่างนะครับคุณผู้ชมที่ มันไม่สามารถทำได้ในโทรศัพท์มือถือเนาะเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำนะ มีมีเองก็ดีที่สุดนะครับผมเนาะอืม โอเคอันต่อไปเลยไมโครโฟนครับ อยากจะถามว่าเอ๊ะทำไมต้องมีไมโครโฟนด้วยแค่นี่ไงโทรศัพท์เนี่ยมือถือก็มีไมค์อยู่แล้วคือผมอยากจะบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเข้าใจไหมว่าการที่เราเป็นผู้สอนเนี่ย เราไม่ใช่ผู้ฟังนะเราเป็นผู้สอนถูกไหม เมื่อเราเป็นผู้สอนมานะครับคุณผู้ชมสิ่งที่เราใช้มากที่สุดคือเสียงถูกไหม เมื่อเราใช้เสียงมากเนี่ยคุณผู้ชมลองนึกสภาพนะ ไมค์หูฟังเล็กๆอันเล็กๆเนี่ย เทียบกับไมโครโฟนอันใหญ่ๆที่คุณมีเอาไว้ใช้เนี่ย โอ้โหมันคนละไซส์กันเลยนะ แล้วคิดดูดีครับว่าคุณภาพเสียงเนี่ยที่มันออกมามันจะต่างกัน คุณผู้ชมครับ นักเรียนที่เรียนในห้องเรียนเขาได้ยินเสียงผ่านเราพูดถูกไหม แต่ถ้านักเรียนที่เรียนข้างนอกเขาจะได้ยินเสียงผ่านตัวไมโครโฟน แล้วถ้าเกิดตัวไมโครโฟนที่คุณใช้เนี่ยมันเป็นตัวเล็กๆแบบไมโครโฟนหูฟังแค่นี้ เสียงมันจะมีเสียงอู้บ้างเสียงขาดบ้างหรือเสียงอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่า อรรถรสในการเรียนนะกันผมขอใช้คำนี้อรรถรสในการเรียนมันจะน้อยลง แล้วผู้เรียนจะรู้สึกว่าเอ้ยโหเรียนไม่มันเลยอ่ะเนี่ยวันนี้ตั้งใจมาเรียนเลยนะเสียงเดี๋ยวเสียงขาดบ้างเสียงหายบ้างเสียงซ่าบ้างสักพักอาจารย์เสียงแหลมบ้างอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีไมโครโฟนเนี่ยมันก็เรียกว่าตอบโจทย์ได้ดีมากเนาะคือคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับจริงๆไมโครโฟนมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับผมก็นึกซะว่าเป็นการลงทุนครั้งเดียวแล้วกัน ต่อไปหูฟังอันนี้ผมก็คร่าวๆแล้วกันครับหูฟังจริงๆแล้วก็ ไม่ได้มีความจำเป็นมากนะครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ผมก็ได้พูดคร่าวๆไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับรูปแบบการใช้การรูปแบบการเตรียมตัวนะครับผมแล้วกันเนาะในการเรียนและการสอนออนไลน์ ทีนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าโปรแกรม Zoom เนี่ย ก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยคุณต้องมีอะไรบ้างนะ โอเคนะครับ อย่างแรกเลยก่อนที่คุณผู้ชมจะใช้โปรแกรม Zoom เนี่ยต้องทำการดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom ก่อนนะครับผมก็ง่ายๆเลยฮะคุณผู้ชมก็แค่พิมพ์เข้าไปใน Google นะครับผมแล้วก็เขียน Zoom แล้วก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งนะหลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะต้องทำการล็อกอิน ผ่านทางก็สามารถล็อกอินได้หลายทางเนาะจะผ่านทาง Google Account ก็ได้ หรือผ่านทาง Facebook Account ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าหากคุณผู้ชมต้องการล็อกอินผ่านทาง Google Account เนี่ยก็ อาจจะต้องสมัคร Gmail ก่อนนั่นเองเนาะคุณผู้ชมอืมทีนี้ครับคุณผู้ชม ผมก็ทำได้ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยเนาะผมจะเปิดขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูอย่างนี้นะครับ อืม อันนี้คือหน้าตาคร่าวๆของโปรแกรม Zoom เห็นไหมอ่าเป็นหน้าตาคร่าวๆนะอย่างที่ผมอยากจะพูดเกริ่นแนะนำไว้เลยคือมันดูใช้งานง่าย Zoom จริงๆใช้งานง่ายมากนะครับคุณผู้ชมเรียกว่าคุณผู้ชมตามผมมาแป๊บเดียวเนี่ยดูเรื่องเลยใช้เป็นแน่นอนแค่โปรแกรม Zoom แค่นี้นะ อ่ะโอเควันนี้ก็คร่าวๆนะฮะผมอยากที่จะ ย้ำเตือนคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ว่า เราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับสิ่งใหม่ๆเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องเรียนรู้กับมันนะลองเปิดใจยอมรับมันดู นะแล้วเราจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยมันให้ประโยชน์กับเรามากอย่างมากเลยนะครับผมเนาะอ่ะส่วน อ่ะเดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ย ไปใช้โปรแกรม Zoom มันเลยมาเรามาดูเลยนะครับว่าโปรแกรม Zoom เนี่ยมันใช้งานอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรนะ พลาดไม่ได้เลยนะครับผมในครั้งหน้าในครั้งต่อๆไปนะครับ ก็ยังไงวันนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมเป็นอย่างยิ่งที่ติดตามวันนี้คือผมอาจารย์กุ้งธนิตสุขธรรมวงศ์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
ทำความรู้จักกับโปรแกรม Zoom เข้าไปที่เว็บไซต์ของโปรแกรม Zoom เข้าสู่ระบบด้วย Gmail หรือ Facebook เข้าสู่หน้า Meeting กดที่ Schedule a Meeting หรือตารางการประชุม ตั้งค่าการสร้างห้องประชุม กดเริ่มการประชุม เริ่มการประชุมด้วยโปรแกรม Zoom หลังจากตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้ว เพียงเท่านี้โปรแกรม Zoom ก็พร้อมใช้งานสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ได้แล้ว
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือการเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์ กศนออนไลน์